นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง วิถีชีวิตพ่อค้าตลาดนัดที่แท้จริง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็สิพากันไปขายของที่ตลาดนัดคือเก่าครับพี่น้อง มื้อวานนี้เราก็บ่ได้ขายของครับพี่น้อง ไปตลาดนัดแล้วก็บ่ได้ขายเพราะว่าเจอฝนครับ มื้อนี้เราก็สิพากันมาขายของที่ตลาดนัดทุ่งฝนครับ ทุ่งฝนก็ทุ่งฝนสมชื่ออีหลีครับ ตั้งร้านบ่ฮอดสิบนาทีฝนก็ตกลงมาครับพี่น้อง ขนาดฝนตกพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ยังบ่ย่อท้อครับ ก็ยังตั้งร้านสู้คือเก่าครับ หลังจากที่ฝนเซาตกเรียบร้อยแล้ว ผมก็ตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาหากินก๋วยเตี๋ยวครับ มื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวอึ่งครับ คนขายชื่ออึ่งเด้อครับบ่แม่นเอาอึ่งมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวครับ มื้อนี้เราก็สั่งเป็นเส้นหมี่เหลืองครับ อ่า เป็นหมี่เหลืองน้ำตกครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำของพ่อค้าแม่ค้าครับ ปรุงก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ย่างกลับร้านครับพี่น้อง สีสันน่ารับประทานมากเลยครับ มาฮอดร้านแล้วก็พากันนั่งกินครับ เอาแรงก่อนครับพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันจัดร้านครับ อ่า แม่ผมก็สิห้อยเสื้อผ้าครับ อ่า ส่วนผมก็สิก่อเหล็กทิ้งไว้ให้เพิ่น หลังจากที่ก่อเหล็กทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วแม่ผมก็สิมาห้อยเสื้อผ้าต่อครับ อ่า จัดร้านเตรียมของไว้ให้ลูกค้าครับ จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าเพิ่นก็มาเปิดบิลให้ครับ อ่า มื้อนี้ได้เสื้อแขนยาวตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ มื้อนี้ก็พอได้ขายอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ปานใดครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงการขายของครับ ลีลาการขายแม่ผมก็บ่ธรรมดาเดะครับพี่น้อง ขายของไปได้บ่พอชั่วโมง เรดาร์มันแจ้งเตือนขึ้นมาว่าสิมีฝน ตอนนี้มันอยู่ที่เมืองอุดรครับ อ่า แม่ผมก็บ่รีรอครับ ก็สั่งการพากันฟ้าวเก็บของครับ ตัวใดที่มันบ่ได้ขายก็พากันเก็บก่อนครับ อ่า เบิ่งแหน่ครับ ดำมาแล้วครับพี่น้อง ไคแหน่ลูกค้าก็มาซื้อของช่วยช่วงเก็บของครับ พอได้ค่ารถค่าน้ำมันกลับบ้านครับพี่น้อง เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วฝนก็ตกมาอย่างแรงเลยครับพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ